ขุนทอง ตอนที่20อันเป็นตอนอวสาน ความเดิมตอนที่แล้ว ขุนทองพาลูกน้องออกไปทำบุญและพบว่าพระธุดงค์ก็คือลุงแจ้งที่เคยอบรมสั่งสอนตนในอดีตนั่นเอง พระแจ้งเล่าถึงการที่ได้พบกับหลวงพิชัยอาสา ทำให้ขุนทองอยากเป็นทหาร และต้องการสวามิภักดิ์กับพระยาตาก เพื่อช่วยกู้อิสรภาพแก่ชาติบ้านเมือง และคิดจะนำหัวของข้าศึกไปมอบให้ ผู้ใหญ่เพิ่มแจ้งข่าวว่ามีกองทัพของข้าศึกกำลังเดินทางผ่านมาแต่มีจำนวนมากกว่าไพร่พลโจรถึง5 เท่า เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังเรื่องราวของวีรบุรุษจอมโจรในสมัยเสียกรุงครั้งที่สอง ขุนทองได้ณบัดนี้
จะไหวเหรอเจ้าพี่ขุนทอง กองทัพของข้าศึกมีจำนวนไพร่พลมากกว่ากองโจรของเราถึง 4-5 เท่าเชียวนะ
เอ็งก็รู้ว่าไอ้ขุนทองเนี่ย สามารถสู้1 ต่อ 5ได้อย่างสบายใช่ไหมกำไร1 ต่อ 10ก็ยังผ่านมาหลายหนแล้ว
แต่พวกโจรทุกคนไม่ได้เก่งอย่างขุนทองนี่จ๊ะ ถูก5 รุม 1อาจจะแย่ก็ได้นะ
ถ้าทิ้งโอกาสคราวนี้ ไม่รู้จะมีอีกเมื่อไหร่
พี่กำไลกับพี่พิกุลทักท้วงก็ด้วยความเป็นห่วงพี่ขุนทองเท่านั้นดอกจ้า มิใช่เพราะความไม่เชื่อมั่นอันใด
พี่รู้ว่าเมียสองน่ารักและก็ห่วงไอ้ขุนทองแค่ไหน แต่บางที นี่อาจจะเป็นการรบครั้งสุดท้ายก็ได้
ทำไมถึงพูดอย่างนี้ ฟังแล้วไม่ดีเลยจ้ะ
เดี๋ยวฟังให้จบก่อนสิ หมายความว่าเป็นการรบครั้งสุดท้ายของไอ้ขุนทองในฐานะโจรป่า เพราะต่อไป มันจะอาสาเป็นทหารกล้าไม่ใช่โจรที่ปล้นฆ่าอีกต่อไปยังไงล่ะ อ๋อพี่ผู้ใหญ่กำลังตรงมาทางนี้ บางทีอาจจะมีข่าวอันใดอีกก็เป็นได้
อย่าบอกข่าวร้ายนะนะผู้ใหญ่
ข้าเค้นคอจากกองลาดตระเวนหงสาที่เราจับมาได้ก็เลยรู้ว่านายทัพที่คุมพลมาชื่อว่ามังจอหุ่น
มันน่าสับให้เละเป็นวุ้นนะ
พี่เยือนพูดเหมือนใจเลย
รู้ชื่อแล้วมีประโยชน์อันใดหรือจ้านาผู้ใหญ่
นั่นสิมันจะมังจอหุ่นหรือจอแหว่งก็ไม่เห็นจะน่าสนใจตรงไหน
มันน่าสนใจตรงที่ไอ้มังจอหุ่นคนเนี้ยมีฝีมือในเชิงทวนมากนะสิและก็เป็นศิษย์ที่อาแซหุ่นกี้แม่ทัพอาวุโสของหงสาโปรดปรานเป็นนักหนา
ข้าตัดสินใจแล้วพี่น้อง
เรื่องใดหรือว่าขุนทอง
ข้าจะเอาหัวของไอ้มังจอหุ่นคนเนี้ย ไปเป็นบรรณาการแก่พระยาตากนะสิวะ มีใครจะตามไปกับข้าไหม
ไอ้ด้งไปอยู่แล้ว
ข้า
ไปด้วยโอ้ยข้าไปด้วยข้าไปด้วยนะ
หัว
ระวังตัวให้ดีนะพี่เยือนเรามาเข้ากับโจรขุนทองทีหลังเพื่อนได้ฝึกปรือฝีมือและเพลงดาบไม่เท่าไหร่
แต่ผัวของเองคนนี้ ไม่ใช่ตะเกียงที่ไร้น้ำมันนะสายหยุด เมื่อครั้งอยู่ที่เรือนหลวงนายไอ้เยือนก็ไม่เป็นสองรองใคร
ฉันอดเป็นห่วงพี่เยือนไม่ได้นี่นา
ห่วงมากแสดงว่ารักมากใช่ไหมวะ
ยังจะถามอยู่ได้ใกล้จะถึงเวลาตะวันรุ่งพรุ่งนี้แล้วนะ
แล้วยังไงล่ะอ๋อเข้าใจละไอ้เยือนนี่มันโง่แท้มัวแต่พูดพล่ามอยู่นะ
แน่ ไม่ได้หมายความเช่นนั้นสักนิดคิดเข้าข้างตัวเองจังเลยพี่เยือนนี่
<coughs> พี่ว่าคืนนี้ ในค่ายโจรขุนทองของเรา คงแทบจะเกิดแผ่นดินไหว
บ้า ไม่ถึงอย่างนั้นหรอกจ้ะ พี่เยือนระวังตัวให้ดีนะ กลับมาหาเมียให้ได้
จะสะกิดอันใดกันนักหนาเดี๋ยววันพรุ่งก็หมดกำลังวังชาเท่านั้น
ไอ้โด้งมันพวกม้าตีนปลายยิ่งวิ่งไกลก็ยิ่งคึกจ้ะ
อย่าตายอดตายอยากนักเลยจ้ะพี่ด้งจ๋าเรายังมีเวลาอีกถมไป
พูดหวานๆอย่างเงี้ยพี่โด้งฟังแล้วชื่นใจ
นวลจะขับเพลงกล่อมให้พี่ด้งนอนหลับสบายเอาไหม ไปแอบหัดมาเผื่อเอาไว้กล่อมลูกในวันหน้านะเนี่ย
เฮ้ยดีดีตอนนี้นึกซะว่าพี่เป็นลูกก็ได้ รู้หรือเปล่าว่าเวลาลูกหิวจะทำยังไง
บ้า จะฟังไหม
ฟังฟังจ้าฟังจ้าแว่แว่ ลูกจะไม่กวนแม่นวลแล้วล่ะ
ยังอดทะเลนไม่ได้อยู่ดีฟังนะพี่ด้ง วัดเอ๋ยวัดโบสถ์ ปลูกข้าวโพดสาลี ยามลูกเคยตกยาก แม่ยายก็พรากลูกสาวนี้ โอ้ข้าวโพดสาลี อยู่ทางนี้จะโรยราเอ่ย
เสียงใครมากล่อมลูกอยู่แถวนี้หรือจ๊ะขุนทอง
เสียงนางนวลนะสิ ไม่รู้ว่าไอ้ด้งไปอ้อนอีท่าไหน นางนวลถึงได้ใจอ่อนไวอย่างนี้
ไอ้ด้งก็คงมีดีพอตัวเหมือนกันนะพี่ นึกว่าตัวเองมีเสน่ห์แรงอยู่คนเดียวหรือไงจ๊ะ อ๋อเพลงนี้มีประวัติด้วยนะพี่พิกุล
ประวัติยังไงหรือกำไล
ก่อนเนี้ยพอพี่ขุนทองได้ยินว่า พอลูกเขยตกยากแม่ยายก็พรากลูกสาวหนีทีไรเป็นคลั่งใหญ่ทุกทีเลย
ฉันขอโทษแทนแม่ด้วยนะขุนทอง
แม่ทุกคนย่อมจะห่วงและหวังดีกับลูกเท่านั้น ไอ้ขุนทองมันไม่โกรธแม่นายหรอกจ้ะ แต่เดี๋ยวนี้มีเมียสองให้ประคองกอดซ้ายขวา ไอ้ขุนทองก็มีความสุขจนคนอื่นอิจฉา และสุขจนหาอันใดมาเปรียบไม่ได้แล้วล่ะ
พี่ขุนทองสัญญานะจ๊ะ ว่าจะกลับมาหาพี่พิกุลกับกำไล
พี่สัญญาจ้ะ
เช้าแล้วจ้ะพี่ผู้ใหญ่
นี่แม่พองไม่ได้นอนทั้งคืนเลยหรือไงฮะ
ฉันนอนเมื่อไหร่ก็นอนได้เมื่อคืนมัวแต่สวดมนต์ขอให้พระคุ้มครองพี่ผู้ใหญ่อยู่จ้ะ
น่าเสียดายนะ เราครองคู่อยู่ด้วยกันมานานจนป่านเนี้ยไม่ยักก็มีลูกให้เชยชมสักที เมื่อคืนเนี่ยก็ดานนอนหลับเป็นตายซะได้ น่าเจ็บใจตัวเองนะ
จะต้องไปเจอศึกหนักในวันนี้เลิกคิดเหลวไหลสักทีเดี๋ยวฉันจะไปหุงข้าวหาปลากินอิ่มท้องแล้วจะได้มีแรงสู้กับข้าศึกได้ยังไงล่ะจ๊ะ พี่ผู้ใหญ่จะนอนต่อก็ได้นะ
เวลานอนน่ะยังมีอีกถมไปป่านเนี้ยใครๆคงเตรียมตัวกันแล้วล่ะไม่ต้องขันปลุกอีกแล้วนะ เดี๋ยวมาจับทำไก่ย่างซะนี่
อ้าวดูสิจะไปตีศึกหงสาแต่มาทะเลาะกับไก่ป่าอยู่ได้
<laughs> จับมันมาล้างหน้าซะดีไหมฮะ
บ้าฉันไปเข้าครัวดีกว่า
<laughs>